Hello ค่ะ student how are you today? I'm okay นะคะ วันนี้ today กับ tomorrow ใช่ไหมคะ วันที่เท่าไหร่คะ 12 August นะคะ ก็คือเป็นวันอะไรคะสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือวัน Mother Day ใช่ไหมคะ อย่างไง all student อย่าลืมนะคะทำอย่างไรกับผู้ปกครองนะคะ บอกรัก tell นะคะ ก็คือบอกรักอะไรคะ tell love mother ก็คือบอกรักแม่นั่นเองนะคะโอเคนะคะ แล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าลืม take care yourself ด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิป story นะคะทำในวัน Friday นะคะ โอเคนะคะ หรือว่าจะทำก่อนก็ได้นะคะเรามาดูกันนะคะ Subject ไทยวรรณคดีและวรรณกรรมนั่นเองจะเป็น topic นิทานแสนสนุกนะคะ เรามาดูพร้อมกันนะคะว่านิทานแสนสนุก teacher ให้ไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาเล่น play game กันก่อนโอเคนะคะ Let's start ไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมหาภาพแทนคำของสุภาษิตคำพังเพยแล้วก็สำนวนไทยนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 แล้ว น้องๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่ 1
Number one พูดไปจุดจุดจุดไทยเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง เราจะเลือกกขอคอเลือกข้อไหนดี
หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่ พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ข้อที่ 2
Number two แพ้เป็นอะไรคะ จุดจุดจุดชนะเป็นมา เราต้องเป็นอะไรเอ่ย
หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อขอไข่ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ข้อที่ 3
Number three น้ำตาลใกล้จุดจุดจุดใครจะอดได้ก็ขอคอเลือกสิตัวไหนเอ่ย
หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อคอควาย น้ำตาลใกล้มด ใครจะอดได้ ข้อที่ 4
Number four นะคะ เข้าตามตรอกออกตามอะไรเอ่ย ก็ขอคอนะคะ เลือกมาเลยนะคะ
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่ เข้าตามตรอกออกตามประตู ข้อที่ 5
Number 5 เข้ากันเป็นปีเป็นอะไรคะจุดจุดจุดเป็นฉิงหรือเป็นฉากหรือเป็นขุย
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกอไก่ เข้ากันเป็นปรี่เป็นขุย ข้อที่ 6
Number 6 คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนอะไรคะกขอค เลือกมาซิชุดสิ
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกอไก่ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ ข้อที่ 7
Number 7 ตำน้ำจุดจุดจุด ละลายแม่น้ำอะไรเอ่ยตำอะไรตำปลาตำผึ้ง หรือว่าตำพริกนะคะ
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ข้อที่ 8
Number 8 จุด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 สามตะกร้า ปลาไม่ถูกอะไรเอ่ย ต้องใส่ตัวไหนลงไป นะคะ
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อคอควาย มะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูก ข้อที่ 9
Number 9 รักดีหามจั่ว รักชั่วหามจุดจุดจุดจะไปหามอะไรเอ่ยข้าวสารหามหนังสือ หรือหามสำลี
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อคอควาย รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา ข้อสุดท้าย
Number 10 ข้อสุดท้ายแล้ว The last point พออ้าปากก็เห็นลิ้นอะไรคะ ลิ้นสุนัข ลิ้นแมว ลิ้นแคท ลิ้นไก่ ลิ้นอะไรคะ
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกอไก่ พออ้าปากก็เห็นลิ้นไก่
เป็นไงบ้างคะ ได้กี่ข้อกัน
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการหาภาพแทนคำที่หายไปตอนที่ 3 ในหมวดของสุภาษิตคำพังเพยแล้วก็สำนวนไทย มีทั้งหมด 10 ข้อน้องๆได้กี่คะแนนอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับขอ
โอเค เรามาดูนะคะ นิทานในวันนี้นะคะ และพร้อมกับมีคำถามนะคะ ชีตใบงานให้ student ด้วยเรามาดูพร้อมกัน The Story เรื่องนี้คงคุ้นๆกัน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3ตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้ง3ตัวมาใกล้ๆ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมู3ตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมู2ตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลา1อาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่ง หมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง และตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สาม โดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับ หมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง หมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่ง หมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหิน และตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลอง เจ้าหมาป่าวายร้าย แกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมาก เขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีก แต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุด ด้วยความเหนื่อยล้า หมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคา และเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิง ใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา เขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันที
ช่วยด้วย ฉันโดนเผา ช่วยฉันที ช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุด ลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมูสามตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูก ไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้ เราต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริง ๆ มันก็จะสำเร็จ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกหมูสองตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลย พวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขา และใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข
เป็นยังไงบ้างคะ จากการนะคะรู้เรื่องนิทานไปแล้วฟังนิทานไปแล้ว นิทานเรื่องนี้ก็คือเรื่องลูกหมูสามตัวนั่นเองอ่ะจากนั้นเมื่อดูแล้วเรามาดูใบงานวันนี้นะคะ today นะคะ ใบงานก็คือจงตอบคำถามจากเนื้อเรื่องให้ถูกต้อง number one มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน number one ก็คือนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร number two ตัวละครในเนื้อเรื่องมีทั้งหมดกี่ตัว มีตัวละครอะไรบ้างนะคะ ใครที่คอยทำร้ายบ้านลูกหมูสามตัวตลอดเลย เวลาสร้างบ้านออกมานะคะ ลูกหมูตัวที่เท่าไหร่ที่ทำบ้านมั่นคงแข็งแรงมากกว่าลูกหมูทุกตัวนะคะ จากที่ student ดูมานะคะ number five ลูกหมูตัวที่เท่าไหร่ที่ทำบ้านไม่มั่นคงแข็งแรงทำจากอะไรบ้าง ก็คือลูกหมูตัวที่เท่าไหร่สองตัวใช่ไหมคะ เราลองดูซิจากที่เราดูคลิปมาแล้วนะคะ เรามีความเข้าใจขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้นะคะ Goodbye ค่ะ